จารถ มีไฟแช็กบ่
มีมีเจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
ดังไฟดังไฟ
ดังไฟเนาะเจ้าเนาะ เอา
กินเลยบ่
สิไปล่อหยัง
บ่วาบดิ
เฮ็ดแล้วมันก็วาบก่อนละเนาะ
เฮ้ย สวัสดีครับ พอกันอีกแล้วกับบักลาตั้มหำต่ง
ครับสวัสดีครับ เช่นเดิมครับผมจานดอด ไฟสีไหมเลยครับมื้อนี้มีเมนูหยังบอกก่อนนะ
ป่นแห้งกบครับไปไต่เมื่อคืนฝนตกแล้วก็ย่างกบโอ้ยมีกุนเชียงพร้อมแถมอันนี้เขาเอิ้นผักยังอาจารย์อดผัก
ผักคุณแย่ง
ผักผักกระแยง อันนี้สิผักไส้
บ่แม่นผักอีแย่ง
นี่ผักไส้มะละขี้นกบ้านเฮานี่ล่ะ อืม
นางแย่ง นะ
โอ้
จวดจักบากันดอก
สุดยอดเอา
เจ้าว่ากันจวดติเจ้าก็
เอาเลยบ่ เอาที่ละหน่อยทิ้งที่ละเฮา เอาน้ำเนี้ย พาสิบ่เทให้อีหลีตัวนี้ พอแล้วพอแล้ว หลายคนถามว่า อาจารย์ออดกลับมาอีกบ่ กินเหล้าบ่ แม่นครับรอบสองภาคสองหนักกว่าเก่า
แต่แม่นครับ
เอา
จักหน่อย อืม
อ่ะ
หน่อยทิ้งกันอ่ะ
จังได๋ก็ เตรียมกับข้าวกับน้ำมากินน้ำกันพี่น้อง อืมข้าวเหนียวฮ้อนๆเต็มติ๊กพี่น้อง เอาเลยได้เนี่ย อืมปั่นยังไง
เอาเลยตุยเลย
ฝนตกเศร้าไหมพี่น้อง
บักไส้เข้าไปใส่วะ
อืม
โอ้นี่เห็นแล้ว
อืม
อ๋อนี่ก็สิให้มันค่าหีบอยู่สิบ่ เอาซีกมา
เห็นเนี่ยเขาเจ้ากินซะอันแนวเดียวอะไร
โอ้ก็กินดูบ่กินเขาเคยได้อยู่โดนประดิษฐ์ดิ
อืมขออนุญาตเสกได้ไปหน่อย เจียว พริก ผงเฮ้า
ป่นป่นแห้งนั่นวะ
อือหือ
อืมอืม
คือเนาะ
อืม
ตุ้ยทำไง อือหือ
อืม
เข้าท่าเว้ย
ยอด
ฮะเอาขาตัวมัน
อืม อืม
กินหน้าเขาหัน
กิน
อืมผักใส่
ข้อยำอยู่ เดี๋ยวยำก่อน
อืม
อืม ก่อนมาแล้วกัน มาหาเอิ้นว่าผักไส้ขี้นก
อืม อืม
ตุ๋ยป่นครับ ป่นกบได้เลยพี่น้อง
ดูมันยำ ขอโทษครับ ดูมันยำเว้ย ตัวใหญ่
มันมันใหญ่แห้งเหรอ
อืม บ่ได้บ่ ใส่กับต้มปลาดุกเนาะ
หอม
แกงปลาดุก
หอมห่วยๆครับ
อืม อือหือ
เสียงอย่างข้างบนเหรอ
นี่ก็บ่
เดี๋ยว อืม ครบอย่างครับ
อืมอืม นะ อืมจังไหนบ่เนี่ย
ตำอีกแล้ว ตำตำ
เนี่ย ของก่อนยังไงเอาก่อน อืม
อืม อืมสั่นเพราะมือ
อือหือ ปั๊บ ไม่ได้หายเลยอ่ะ
อืม โอ้ย
เหงื่อออก อืมพ่อพ่อพ่อ เอาหรอ
จุดหน่อย อ๋อ อ๋อเฮียสัตว์แล้วป่ะจ๊ะ ได้สองเบรก
อือหือ เสียบจริงๆตัวนี้ป่นปลาทู ฮะ
ปลาทูจังเลยเขาเรียกว่าป่นกบป่นกบ
อ๋อบ่
อืม
โอ้ตายเรื่อง
โอ้ย นี่ยังมันเห็ดคอยอยนี่
ตีนจุ่มมัน
โอ้ ชั่วยำ
มันจะฆ่าข้อ อืม
โอ้แสบ
กินหลายๆ
โอ้ยมันก็กินได้ใช้อิ่มมันละคนนั่นนะ
มันจะห่วงกันนะเดียว อือหือ
โอ้ดูขึ้นยังไงเถอะวะ
อือหือ แซ่บ อืม อืม เหงื่อออก
ดีกีมันก็ต้องออกฤทธิ์
อิ่มไหม
ต้องสีอิ่มมาเลยนะ
กินกินหน่อยแล้ว
กินได้แค่อิ่มมันแล้วเขายังบอกเรา
อืมขาจ่อย
เอาเลยเจ้าใส่เลย
อืม ใส่อีกแล้ว
ฝนมาอีกมาแล้วเอาหยอกไปบ้างเนาะ
น้ำมันผัดไหม
แม่นยังคืออยู่ ฝนตกมันหากินง่ายไหมหรอ
อืม
ทุกมือแรงที่ป้ามหมกขอดปลาดุกขวากสู้กินมา
ฉลามอ่ะ
โอ้ฉลามมันต้องไปทะเลเด้
บ่ อือหือ เอา อิ่มแล้วปะเนี่ย
อิ่มเลยป่ะนะ ทั้งเผ็ด
ยังหาย
แซ่บ บ่ได้ให้เฮียมันออกเอง
เนาะ
เอ้ย
กราบได้พี่น้องเพิ่ง
โอ้ครับมันนี่แซ่บหลายครับก็ลองเฮ็ดกินมั้งได้เนี่ย ป่นกบตำใส่บักพริกดิบ
อืม
นี่มีบักไส้มีผักซี่ลาวมีผักกระแยงผักหยังเฮาเนี่ยล่ะ
อืม เอาครับ สุดท้ายนี่ เดี๋ยวขออีกคำหนึ่งก่อน ป๊าด
โอ้ตีนกบ
ครับผมสุดท้ายนี่ลูกหลานก็จะกราบลาได้พี่น้องอิ่มอืม การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเป็นส่วนหนึ่งของการแสดง
ครับผม
เราก็เราเอ้ยน้ำก็น้ำปลอม อืม
แต่น้ำนะครับนั่นเนี่ย
เท มาโอ้ย
เอา โอ้มันเป็นหยกดูครับ
พอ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  กราบลาสวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวพอกันคิดไหมนะครับ
อ่ะบังโอโออ่ะ มามาบังโอโอ เอาให้เบิดนั่นละบิดเอา
บาง บางนี่ขอ
บิดบิดป้อม
ขอเพียวๆเด้อ
บิดให้มันเบิด
ปั่นใส่แล้วก็ปั่นผ่าน
มา เบิดแล้ว เอาหนึ่งสอง ป้าดหน้าตาเสืออยู่พี่นะ ไป สวัสดีครับไปแล้ว
เผ็ดเผ็ด